이거 뭐야? 뭔 고기야?
โดนอีกแล้ว นะ
야, 계속 봐. 왜 그냥 고기 계속 오거든.
อี
계속 봐, 계속 봐.
รอถุง เราจะยิงถูกไหมนี่แก
아저씨, 이쪽에 있는데? 가까운 데 있는데.
โดนไหม
โดนไหม
อันนี้ปลาในหรือเปล่าวะ
ไหน
นี่
ดำอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
ไอ้นี่ปลากระบอกนี่
ปลากระบอกนี่
เนี่ย
นี่ไง ปลาอยู่ไหน เห็นไหม
อ่า ไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เดี๋ยว ผมผมไม่เกี่ยวกับเขานะ
เกี่ยวดินี่พี่มาเกี่ยวแล้วเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ไม่เกี่ยวเมื่อกี้ไม่เกี่ยว ไปนะ
ยิงลัดเลยเลย มันกำลังลงตามน้ำมาเนี่ย ไหนเออนี่
โอ้ สูงอ่ะสูงอ่ะ
ไม่โดนนะ
엄청 세네, 힘이. 내려가서 잡고 싶었다니까.
โดนบ่
ไม่โดน
ไอ้
โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนไม่โดน นู่นคูนปลาในบ่
นี่นี่นี่
อ่ะนู่นปลาในบ่วะ
นี่นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ลงไปไหม โอ้โหลูกดอก โดนหิน
โอ้ย ยิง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 
โอ้ ดูนะ
โดนโดน
เฮ้ยโดนโดนโดน
잡았다, 잡았다.
โอเค
ยิงยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำ
ซ้ำไม่ได้ไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันโดนหิน
โอ้โดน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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหม
โอ้
กล้องมองเห็นไหมวะ เอ้ยเรียบร้อย
พี่เก็บกระทุกกระทุเลยกระทุเลย
통과시켜가지고 거꾸로는 안 빠지니까. 거꾸로는 안 빠지니까.
โดนหิน
เนาะ
นี่
ตักไปยัง
ไหนไหนถุงปัก เอ้ย จับมือ <laughs> ขี่โอ้ ปานเป็ดลำคนเดียวเลยเว้ย
นี่หัวมัน
ไหนวะเอาลูกมาไว้ไหน
เดี๋ยวไปซื้อ
เอายิง เอาแม่เอาแม่ แมวผมเอานะ <laughs> ไปไกลแล้ว นู่นนะไกลเกิน
여기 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 앞에 여기 여기 여기. 어? 아, 맞아 맞아. 와, 야, 잡았어 잡았어.
เรียบร้อย
아, 그거 잡았어.
ไม่ต้องซ้ำหรอกมั้ย
네.
ซ้ำไม่น่าโดน
ไม่น่าโดนโดนอีกแล้ว
เออ
오, 얘 팔팔한데?
길어 어, 뭐.
หันมาทางนี้ โอ้ยิงอยู่คนเดียว <laughs> เอ้ย โอเค ดึงไม่ออก นี่เนี่ย
아, 그거 날개가 이게 접어주나 보다. 좀 퍼지나? 또 아니고 이게 조그맣게 날개가 있구나.
이렇게 싹 들어가면서.
나오지 말라고.
อ่ะเป็นแผนกเก็บลูกดอกให้ <laughs>
뭐, 아니요.
วางไหนวางนี่เนาะ โอ้ลูกมันเต็มเลยไหม ลูกปลากระบอกไหม
그래? 그 아니 내가
เหมาเหมาเหมาให้เลยคนเดียว ให้คนขับไง ใช่ไหม คนขับรถ ต้องให้คนต้องให้คนขับรถได้ไงเพราะว่าเขาจะได้เมียขอเมียมากับเอ้ยเมียได้ใช่ไหมก็บอกเออไปไปไปนี่นะ
잉어떼들이고 들어다녀. 그 잉어를 잡으려고 낚싯대를 샀어. 안 물어요. 그러니까 이 형이 나중에는 이제 보트를 샀어. 보트 사서 뭐 보트 샀는데도 마찬가지로 가가지고 직접
โอ้ยนุ่นนี่ตัวนุ่นนี่ที่ว่าหัวมันเป็นอะไรเนี่ย
가면 다 도망가니까 절대 못 잡았어. 그러니까 나중에는 어떻게 하냐면 배터리를 사버리더라고.
เอาไอ้ปลายลูกดอกอะแคะได้ยัง
รั่วหมดเลยเนี่ย
어
เห็นไหม
อืมไม่เห็นเลย
นั่นไง
เออ พี่จีเนาะ โดน
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนหรอ
ไม่โดน เฉียด ยิงไล่ปลาหรือเปล่า แบบ นู้นกำลังลงมา
เอาพากันใส่แว่นนะถึงว่า
<laughs> เอาไม่เห็นเนี่ย
ไม่เห็นเลยแว่นอยู่กับพี่ปิดเลยเมื่อกี้ไปรถลืมเอามา
นึกว่าใส่
พี่ติข้างหน้าพี่ตัวหนึ่งน่ะ
มีได้มีลอกมีลอกเปลี่ยนอยู่
เอ้ยจะโดนนะเขาไหมนี่ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย อุ้ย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 เรียบร้อยเรียบร้อย มาล้อซ้ำไปด้วยเด้อลอกตัวนี้ไอ้ ลูกดอกกันนี่ เดี๋ยวเขาใต้สะพาน เขาใต้สะพานไปแล้ว เฮ้ยขาด
ขาดเด้อ ใหญ่ไหม
ใหญ่ ไล่เลี่ยกันนะ
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
แล้วลูกดอกนี่เงี่ยงมันธรรมดา เอ้ยเอ้ย
ดึงดึงไว้ก่อน
เดี๋ยว ต้องค่อยๆดึงไงลูกดอกเลย
ค่อยๆดึงลงมา
ไม่ใช่เงี่ยงพับไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ มาตี รูป
ลมแรงด้วยนะ
ไม่ออกมาเลย โอ้ได้อยู่ทะลุ
โดนไส้เหรอ
ทะลุทะลุ
โอ้จัดไป
โอเค ฮู้ มีหมา
แจ้งเกิดแล้ว
มีหมาแล้วเขาแล้ว
แจ้งเกิดแล้ว
แจ้งเกิดแล้ว
ก็บอกได้ยิงแล้วไหม คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว นี่ อ่ะ คุยกับเขาได้แล้ว โอ้ เฮ้ย เออ กว่าจะโดนได้เสียลูกดอกไปดอกนึงอะเด
ไม่ใช่ว่ายิงจนหมดแล้วบอก